นายอำเภอนะครับ ก็ ที่ประชุมนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาตอนช่วงเย็นช่วงเช้า นะครับ คือมีประมาณสัก5 ปีที่แล้วที่ผ่านมาผมจำได้นะครับ จัดที่ตรงนี้นะครับที่หน้าอำเภอนะครับ ตอนนั้น ก็มีการแสดง นะครับ แต่ปัญหาคือเกิดการยืดเยื้อ นะครับ เกิดการยืดเยื้อดึกเกินไป นะครับ เพราะว่าเราระบุ fix เวลาไม่ได้ ที่จริง ในโครงการเรา fix เวลาไว้แล้วนะครับ แต่เผอิญเนี่ยชุมชนนะครับ ตัวเราเองเนี่ยมาไม่ทันเวลาหนึ่ง นะครับสองก็คือพวกนักแสดง นะครับ นักแสดงเนี่ยเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว นะครับ ก็แต่งเนื้อแต่งตัวมานะครับ มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจนักแสดงนะครับ ก็น่าเห็นใจนักแสดง เพราะว่า พวกเราบางท่านก็มาตรงเวลาไม่ตรงเวลา แต่เวลาของเรามันตุ๊กตาตั้งไว้อยู่แล้ว นะครับ นี่คือปัญหาที่ผ่านมานะครับ ที่กระแส ที่ผ่านมาที่จัดแล้วเจอกระแสปัญหานะครับ เพราะว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็เดินทางมาไม่ใช่ว่าอยู่ในบริเวณเทศบาลทั้งหมดนะครับ ก็อยู่โรงเรียนที่ห่างไกลนะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์ต้องรับผิดชอบไปส่งถึงบ้านถึงช่องนะครับ เมื่อเลิกแสดง นะครับ นี่คือปัญหาตัวนี้ นะครับ ที่สะท้อนกลับมาพวกเรา นะครับ ฉะนั้นถ้าจะเอาตอนเย็นนะครับ ถ้าจะมีการแสดงก็คง ระบุว่าเอาสัก 2-3 ก็พอนะครับ 2-3 รายการก็พอ ไม่น่า ถ้าแสดงมากเกินไปเนี่ยทำให้เบื่อหน่าย แล้วก็ดึกด้วย ใครๆก็อยากแสดงก่อนทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเสร็จแล้วจะได้กลับบ้านกลับช่องนะครับ เพื่อที่หมดภาระนะครับ แต่ทีนี้ก็ดึงกันไว้นะครับ ดึงกันไว้นะครับ ก็เลยเกิดการยืดเยื้อนะครับ แล้วพวกเราทุกท่านเนี่ยก็เบื่อหน่ายเหมือนกันใช่ไหมครับท่าน ก็เบื่อหน่ายเหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจนะครับ ก็หน้าหนาวแล้วนะครับ แต่ปีนี้นะครับถ้าจะจัดอยู่เทศบาลนะครับ ก็คงจะใกล้กับงานงิ้วพอสมควรนะครับ นี่คือตัวหนึ่งนะครับ งานงิ้วก็เริ่ม ที่จะมาลงสถานที่ที่จะมาวางขายของหรือว่าของการละเล่นนะครับ อันนี้ก็ใกล้ชิดกัน นะครับ ก็น่าสงสัยตัวนี้นะครับ ว่าลานจอดรถเรือจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้คือถ้าตอนเย็นนะครับ แต่ถ้าตอนเช้า เหมือนกับเราจัดทุกปีนะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับการ เดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับ จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายนะครับ ก็มีแต่หัวหน้าส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานองค์กรเท่านั้นที่มาร่วมนะครับ ไม่ว่าจะตอนเย็นตอนเช้านะครับ แต่ถ้าตอนเย็นเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ ในเขตเทศบาล หรือหมู่บ้านที่ใกล้เคียงกับเทศบาลอาจจะมาดู ชมการแสดงนะครับหรือการพุ สีสันขึ้นมาสักนิดนึงเพิ่มเติมในตัวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นกับสะดวกกับพวกเราทุกคนนะครับมติว่าจะเอาช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับแต่ถ้ามีช่วงเย็นก็ผมขอเสนอว่ารายการที่แสดงเนี่ยควรจะไม่มากเกินไป นะครับเพราะว่ามันจะเกิดปัญหากับนักแสดงแล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่รับผิดชอบนะครับ นักแสดงก็ควรจะเอามัธยมนะครับเอามัธยม นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับตรงนี้นะครับน่าจะเป็นอมตะ หรือ วิทยาลัยการอาชีพหรือหนองสองห้องวิทยานะครับหนองสามลงตรงนี้นะครับถ้าจะเอานักแสดงไกลๆก็ภาระพอสมควรนะครับตัวนี้ขอเสนอแค่นี้ครับท่าน
ครับขอบคุณท่านนายกดงเข่งครับ เอาไงดี
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ ก็ สาเหตุเนื่องจากไปอยู่หลายอำเภอนี่แหละครับ <laughs> ก็เลยได้เห็นมาหลายๆที่นะครับ บางแห่งนะครับเราอย่างที่ท่านนายกดงเค็งเนี่ยพูดเนี่ยว่ามันล่าช้ามันอะไรต่างๆรอนานคนมาร่วมพิธีก็อยากทำให้เสร็จและอยากกลับนะครับ มีอยู่อำเภอหนึ่งที่ผมทำนะครับ ก็ให้เดิน ขบวนครับ ตอนเย็นเนี่ยตั้งแถวสี่มุมเมืองครับเดินมาครับถือพานแล้วก็จัดขบวนมา เราต้องเริ่มตั้งแต่5 โมงเย็นเลยนะครับ5 โมงเย็นมารวมหน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยไม่เกิน6 โมง พอมารวมเสร็จปั๊บให้นักแสดงขึ้นก่อนเลยครับ แล้วพอแสดงจบเสร็จปั๊บค่อยทำพิธีนะแล้วก็ทุกอย่างก็จะจุดพลุจุดอะไรเสร็จก็ถือว่าแยกย้ายกันกลับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปเอาการแสดงไว้หลังเนี่ย พอพิธีเสร็จจุดพลุเสร็จเนี่ย ขึ้นการแสดงของเด็กนักเรียนเนี่ยไม่มีคนดูครับหนีกลับบ้านหมด เพราะว่าอยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็ในช่วงที่พิธียังไม่เริ่มเนี่ยก็ เราก็แสดงให้คนที่มาเนี่ยรอทำพิธีเนี่ยดูก่อน อย่างที่ท่านนายกว่าคือไม่เกิน 2-3 ชุด สักเราสมมติว่าเราจะ จุดเทียนชัยถวายพระพรสักประมาณสัก2 ทุ่มนี่นะฮะหรือทุ่ม 59อะไรเงี้ยฮะเป็นเวลาดีนะ พอขบวนแห่มาถึง6 โมงปุ๊บเริ่มแสดงนะครับ6 โมงไปถึง2 ทุ่ม2 ชั่วโมงเนี่ย 3-4 ชุด 5 ชุดเนี่ยเราอยู่ในช่วงนี้เสร็จแล้ว พอการแสดงจบปุ๊บก็ วางพานพุ่มเสร็จก็จุดเทียนชัยถวายพระพรเสร็จแล้วปั๊บจุดพลุเสร็จปั๊บกลับบ้านเลย อันนี้ก็ที่เคยทำก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นช่วงเย็นนะครับครับ
ครับ ครับ
เชิญท่านนายก
ผมว่า ถ้าเราหารือกันไปนานมันก็ยืดเยื้อไปนานเพื่อไม่ได้กินข้าวเลยนะ เอางี้ท่านนายอำเภอเลือกเอาเลยเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเลย ถ้าจัดเช้า ก็ต้องไม่จัดพวกผมไม่มาแน่นอนครับ ถ้าจัดเช้า แต่ถ้าจัดค่ำ พวกผมมา แต่ถ้าจัดทั้งเช้าทั้งค่ำเนี่ยผม
จะมาแต่ช่วงเช้า
พวกตอนค่ำพวกผมไม่มาแน่นอน <laughs> บอกท่านนายอำเภอเลยครับ
เอาอันยอ
แต่จริงๆโดยส่วนตัวเนี่ยก็อยากให้มัน ถ้าจัดตอนเย็นนะจริงๆอยากให้คนเยอะ คือถ้าจัดเนาะต้องอยากให้คนมาเยอะอยากให้คนมาร่วมเยอะในหลักของเราอย่างแรกที่อยากจัดตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วปีนี้ก็เป็นปี พิเศษด้วยเนาะพิเศษด้วยแล้วก็ ในหลวงก็ทรงประชวรด้วยอะไรด้วยเนาะ แล้วก็ ท่านก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนาะท่านก็อยู่ที่หัวหินนะวังไกลกังวล ป่วยทีก็มาศิริราชก็กลับอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นวาระพิเศษอยู่เราก็คิดว่า จริงๆอะผมอยากทำให้มันใหญ่อยากทำให้พี่น้องมาเยอะๆ จริงๆ ให้เดี๋ยวท่านนายกให้เป็นอำนาจในอำเภอผมตัดสินแล้วนะ <laughs> เอาไงดี เนาะเชิญเชิญ
จริงๆแล้วเวลา มันไม่น่าจะยืดเยื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเรากำหนด ทำพิธีพร้อมส่วนกลางนะครับ เราต้องตั้งแล้วก็ถอยขึ้นเลยครับจะทำอะไรเราก็ต้องรีบทำนะเพราะเวลาเนี่ยทางส่วนกลางพร้อมกำหนดเราก็พร้อมกัน มันไม่น่าจะยืดเยื้อนะครับ
มันเคยมาแล้วมันเคยเจอมาแล้วเด้
คือประเด็นตรงนี้ก็คงก็เป็นปัญหาที่เหมือนท่าน
มันเคยเจอมาแล้วนะมัน
นายกลงเข่งว่าเนาะคือปัญหาที่มีมาแต่นี้ว่าตรงนี้เราสามารถแก้ได้แต่ขออย่างเดียวว่า จะวางเช้าหรือวางเย็นแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราไปจัดการเรื่องปัญหาเรื่อง ลำดับขั้นการแสดงหรือพิธีการอะไรต่างๆเราสามารถเราปรับได้เข้ากับ ความเหมาะสมของเรานะครับ เชิญท่านเกษตรครับ
เรียนท่านนายอำเภอและผู้เข้าประชุมที่เคารพทุกท่านครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าตอนนี้มันทั้งเช้าและกลางคืนนี่มันไม่มีให้เลือกอยู่แล้วครับ คือเช้านี่ผมว่ามันก็ ต้องเป็นงานราชพิธีอยู่แล้ว แต่ตอนเย็นก็อาจจะเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองจุดเทียนชัยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ที่ผมฟังดูนี่เหมือนกับเรากำลังถก เสนอกันว่าจะพานพุ่มเนี่ย เรื่องเดียวเนี่ยว่าจะวางเช้าหรือวางเย็นแค่นั้นเอง นะครับ แต่นี้ถ้าจะให้มันยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ นะครับ ในวาระแบบนี้ ก็ ตอนเย็นนี่หมายว่าถ้าจะให้มันเป็นประเพณีปฏิบัติของหนองสองห้องต่อไปเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้ากลางคืนเนี่ยจำนวนคนก็ต้อง เป็นปัจจัยหลักที่จะต้อง คือความยิ่งใหญ่มันต้องอยู่ที่จำนวนคนด้วยนะครับในเรื่องของการแต่งกายนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีการ ร้องเพลงสดุดีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็จุดเทียนชัยที่พ้องกับทาง กรุงเทพอะไรพวกนี้มันต้องถือปฏิบัติแต่ที่ถ้าคนหลงเหลงเนี่ย มันก็ดูไม่ดีนะครับ แต่ตอนนี้มันเลือกไม่ได้อยู่แล้ว คือตอนเช้าก็ต้องทำ แล้วตอนเย็นยังไงก็ต้องทำเพราะว่าในส่วนของเทศบาลเขาก็เตรียมการไว้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้นี่เราจะบอกว่า เบื่อหน่ายมาไม่มาเนี่ยมันพูดไม่ได้ครับ เพราะงานแบบนี้มันไม่
คือ มันเบื่อหน่ายไม่ได้ครับมันก็ต้อง ไม่เบื่อหน่าย คือผมว่าถ้ามันจะให้ ยิ่งใหญ่ยังไงเนี่ยตอนเย็นต้องมา แล้วจำนวนคนก็ต้องเยอะ นะครับแล้วอย่างพี่ประมงบอกจะเอาแฟนเอาครอบครัวไป เป็นคู่ที่ไหนมาที่นี่ก็เหมือนกันนะครับมาที่นี่ก็